กิจกรรมสืบเสาะอิสระ โรงเรียนอนุบาลรอดบำรุง ไส้เดือนมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
จีคิดว่าในดินมีสัตว์อะไรบ้าง
เราว่าน่าจะมีไส้เดือนนะ
นี่ไงเจอแล้ว
ว่า
คิดว่า ไส้เดือนมีตาไหมอ่ะ
เราน่าว่าจะมีนะ
หรอ
ใช่
แล้วมันมีขาไหมอ่ะ
น่าจะไม่มีนะ
ถ้ามันมีกระดูกสันหลังไหมเราอยากรู้
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราต้องไป search ที่ไหนหรอ
ก็ต้องไป search ที่อินเทอร์เน็ตไง
หรอ
ใช่
โมจิคิดว่าไส้เดือนมีลำไส้ไหมอ่ะ
เราคิดว่าน่าจะมีนะ
หรือมันมีหัวใจไหมอ่ะ
น่าจะมี นะ แต่ว่าไส้เดือนขี้ทางไหนล่ะ
เราก็ไม่รู้ ต้องหาหรือเปล่า
นั้นเดี๋ยวเราลองไปวาดรูปกันไหมล่ะ
ได้ โอเคไปเลย
โอเคไปเลย
นี่คือไส้เดือนใช่ไหม
ใช่
ถ้าไส้เดือนมันจะไม่มีจุดตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
หัวใจมีทั้งสองอัน
แปลกนะหัวใจทำไมถึงมีสองอัน
ทำไมคนเรามีแค่อันเดียวเอง นี่ไงเราเจอแล้ว
มันชอบกระตุกกระตุกเดี๋ยวเดียว มันหายไปไหนแล้ว นี่เจอไส้เดือนแล้ว ไส้เดือนตัวที่
นิ่มมากเลย
ใช่มันนิ่มๆเจอแล้วไส้เดือนตัวที่สอง
เราไปดูใกล้ไส้เดือนใกล้ๆกันเถอะไป
ไป เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อย่างแรกแว่นขยาย
ช้อน
อย่างที่สองช้อน อย่างที่สามจานกระดาษค่ะ
อย่างที่สาม อย่างที่สี่
เดี๋ยวไส้เดือนค่ะ
ไส้เดือน
เดี๋ยววันนี้เราสองคนจะมาหาไส้เดือน ตักใส่ในจานกระดาษแล้วก็จะใช้แว่นขยายส่องดูนะคะว่าเหมือนกับที่เราไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า
หากันเลย
หากันเลย
หัวใจกระตึกกระตึกอ๋อสีขาวๆเนี่ยเหรอ
ใช่
นี่ไงเราก็เห็นเหมือนกัน หัวใจค่ะ อี อี นี่คือปากมัน นี่ไงใสๆนี่คือปาก ใช่
เอาดินสอไปจี้มันแล้วมันก็ดิ้นนะคะ เวลามันดิ้น
น้ำมันออกตลอด
มันจะมีน้ำออกมาเป็นสีเหลืองๆ
ขาว
เหลืองเหลืองผสมสีขาว
เป็นเมือกมาหรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่เต็มตัวเราเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนหนูชื่อโมจิค่ะ
หนูชื่อมะปรางค่ะ
หลังจากที่เราได้สงสัยว่าไส้เดือนมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เราได้ทำการคาดคะเนมาว่าไส้เดือนมีส่วนประกอบดังนี้ค่ะ ตา ปาก สมอง หัวใจ ผิวหนัง หน้าท้อง ลายไส้เดือน ก้นไส้เดือน หางไส้เดือนค่ะ
หลังจากที่เราได้ search จากอินเทอร์เน็ตมา เราได้รู้ว่าไส้เดือนมีส่วนประกอบคือ ปาก ถุงรับสเปิร์ม กึ๋น หัวใจ ลำไส้ ต่อมลูกหมาก ไส้ติ่ง เส้นเลือด ทวาร ถุงอาหารเลี้ยงน้ำเชื้อ รูเพศเมีย รูเพศผู้ ทำให้เรารู้ว่ามีสองเพศในตัวเดียวกันค่ะ
เราได้ความรู้จากอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับไส้เดือนมากมายเลยค่ะ
เราได้รู้ว่าไส้เดือนมีเส้นประสาทรับความรู้สึกต่างๆ เช่น การสัมผัส แสง ความชื้นค่ะ
แล้วก็ไส้เดือนกินผักผลไม้เน่าและย่อยอินทรีย์วัตถุ ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน เพศเมียและเพศผู้ค่ะ ไส้เดือนชอบอยู่ที่ชื้นสูงๆค่ะ
ไส้เดือนช่วยพรวนดินทำให้ดินร่วนซุยเลยค่ะ
ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน โอ้โห สุดยอดไปเลย
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย